โอเค พามาดูนิดนึงนะครับที่ การวิเคราะห์ของ Blockwork นะฮะ น่าสนใจตรงที่ว่าตอนนี้เนี่ย ดูเหมือนสถานการณ์ต่างๆ นานาในการ regulate ของ cryptocurrency เนี่ยจะยุ่งยากกว่าที่คิดนะ แล้วก็การวิเคราะห์ของ Blockwork เนี่ยบอกไว้เลยนะว่า ใช้เวลานานแน่ ๆ เลยนะครับ เพราะว่าดูจากสถานการณ์เนี่ย even if Congress does get the act together นะครับเขาบอกให้เลยนะว่าต่อให้เลยนะ คือตอนนี้เราเห็นภาพแล้วว่า CFTC SEC กลตสหรัฐเนี่ย ตีกันนะฮะโดยที่ยังเถียงกันอยู่ไม่จบนะบิตคอยเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะว่าทุกๆคนเห็นว่ามันไปทาง CFTC Ethereum แล้วก็เหรียญอื่นๆเนี่ยมันยังไม่ฟันธงโดยที่ SEC ออกมาเคลมนะว่าหลายๆเหรียญคือ security นะซึ่งก็ไม่พอใจของ CFTC หรอกแต่ CFTC ก็ไม่อยากจะออกมาหักหน้านะ ก็ชัดเจนนะถ้าพูดถึงขนาดขององค์กรเนี่ยกลต SEC เนี่ยใหญ่กว่า CFTC เยอะนะฮะ CFTC เนี่ยเล็กกว่า แต่ว่าเล็กใหญ่ไม่สำคัญนะครับ Congress เนี่ยก็คือ Republican ซะส่วนใหญ่เนี่ยพยายามจะสนับสนุน CFTC นะฮะ แล้วก็มีการวิเคราะห์นะออกมาว่า even if Congress does get its act together นะครับถึงแม้ Congress จะพยายามผลักดันไอ้บิลให้ผ่านอะไรต่างๆนานานั้นทำได้สำเร็จก็ตามเนี่ย CFTC and SEC has known to drag out rule making for decades นะก็มีความเป็นไปได้ครับว่าไอ้ rule maker ทั้งหลายเนี่ยคือนักออกกฎหมายทั้งหลายเนี่ยจะ drag the feet นะครับคือเตะถ่วงนะ drag the feet เป็นสำนวนนะก็ลากขาแถวแถวบ้านเรียกเตะถ่วงนะก็คือถ่วงเวลาไปเรื่อยๆนะครับเอาขาลาก drag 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 เนี่ยก็คือไม่ยอมเดินหน้าสักทีนะครับแล้วก็มองว่า rule making เนี่ย takes forever เนี่ยดูคำพูดจากของคุณ เดวิสเนี่ย rule make forever นะครับแล้วก็บอกเป็นที่น่าเศร้านะว่า อเมริกันตีกันเองนะนี่เขาเอามาพูดนะไม่ใช่ผมพูด อเมริกันตีกันเอง อเมริกันไม่ได้ยึดผลประโยชน์จาก ของประเทศเป็นหลักนะฮะมัวแต่ยึดผลประโยชน์ของกลุ่มของตัวเอง และสุดท้ายมันนำพาไปสู่ อะไรหลาย ๆ อย่างในประเทศนะอันนี้ก็คือมันเลยไม่ชัด พอไม่ชัดเนี่ยมันเป็นการ drive adoption ของดีๆ ก็จะออกไปนอกประเทศหมดนะอันนี้คือจุดที่เขาวิเคราะห์กันนะก็เพื่อนๆที่คิดว่าจะมีการ regulate กันเร็วๆนี้ก็พอฟังบทวิเคราะห์นี้จบเสร็จแล้วผมก็ ทำไมมันช่าง มีหลายด่านที่ต้องผ่านจังวะนะฮะอ่านในนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะขออนุญาตไม่ได้อ่านรายละเอียดนะมันเยอะนะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าภาพรวมเขาวิเคราะห์ว่ามันต้องใช้เวลานานพอสมควรในการผ่านด่านออกไปนะครับ God save Biden first <laughs> โอเคนะแซวเล่นนะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวใน Blockwork นะฮะพาไปดูเรื่อยๆนะ วันนี้ผมบอกไปแล้วนะว่า FOMC ครั้งนี้นะฮะก็สัปดาห์นี้ติดตามกันเจอโรมพาวอย่างเดียวเลยนะฮะก็มีการ testify ของพาวเวลนะทั้งวันพุธกับวันพฤหัส ก็ติดตามกันดีแล้วกันว่าเขาออกมาพูดอะไร ซึ่งส่วนตัวผมว่าน่าจะมีผลกับกราฟน้อย แต่ว่าถ้ามีอะไรสำคัญผมก็จะหยิบยกมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะฮะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแน่นอน อันนี้ผมพาไปดู Twitter ของ Bitcoin Magazine นะมีการแท็ก Elon Musk ด้วยนะครับก็ Dear Elon Musk นะครับ Twitter accounts of our editor นะครับTwitter account ของ editor พวกเราเนี่ยPete Rizzo นะครับ has been hacked for second times a week ถูกแฮ็ก2รอบในสัปดาห์นี้แล้วนะครับ เขาใช้ทุกอย่างเลยนะใช้ทั้ง YubiKey new password new email remove all app remove all permission ทำทุกอย่างใหม่หมดแล้วก็ยังโดนแฮ็กอยู่อีก They have what's going on นะคือถามอีลอน มัสก์ไปเลยว่าเอ้ยระบบคุณนี่มันยังไงเนี่ยeditor ของเราเนี่ยมันบรรณาธิการของเราเนี่ยโดนแฮ็ก2รอบในสัปดาห์เดียวแล้วนะใช้มันทั้งระบบความปลอดภัยมันทุกอย่างแล้วนะ ก็ยังโดนแฮ็ก ตกลงเนี่ย ยังไงเนี่ยระบบคุณมันห่วยแตกขนาดนั้นใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ